คำเตือนดูคลิปนี้แล้วอาจจะทำให้อยากได้ของเล่น ถ้ายังไม่มีเงินก็ยังไม่ต้องซื้อ ดูคลิปเฉยๆก็มีความสุขได้นะ ผู้ปกครองควรเตรียมเงินสำรองเอาไว้ แต่อย่าตามใจลูกจนเกินไปนะครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ toyTube EP ที่ 1 คอนเทนต์ใหม่ของช่อง DJ Ten Smith วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยว The Gundam Base Thailand อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้นที่ 1 นะครับ เพิ่งเปิดให้บริการวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง toy Tube ก็คือคอนเทนต์ที่จะพาทุกคนไปเที่ยวไปชมร้านของเล่น หรือว่าพิพิธภัณฑ์ของเล่น หรือว่าสถานที่อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับของเล่นล้วนๆนะครับ ปกติแล้วจะรีวิวแบบนี้ทาง TikTok แต่มีน้องๆหลายคนบอกว่าทำไมพี่ไม่ทำแบบนี้ลง YouTube บ้าง จัดให้แล้วนะครับตามคำขอก็อย่าลืมแชร์กันด้วยล่ะ เอาละครับไปชมบรรยากาศด้านในของ The Gundam Base Thailand ฐานทัพกันดั้มของพวกเรานะครับ ปกติแล้วเรามี The Gundam Base Gallery นะครับ อยู่แถวอารี แต่นี่คือ Official Store จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นอกจากที่ญี่ปุ่นแล้วกันดั้ม base ก็ยังมีที่เกาหลีที่จีนเป็นต้นด้วย แล้วก็ในที่สุดที่ประเทศไทยเราก็มีแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ทางกันดั้ม base เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ ผมก็ได้มีโอกาสแวะมาชมนะครับ รอเขาเปิดมาหลายวันเลย ได้ข่าวเขาเปิดปุ๊บก็รีบมาทันทีแล้วก็มาเก็บภาพฝากให้น้องๆทุกคนได้ดูกัน นอกจากจะได้มาดูสินค้า model ต่างๆแล้ว เรายังสามารถมาดูตู้โชว์นะครับที่เขาจัดเอาไว้ได้แบบนี้ ศึกษาประวัติศาสตร์ วิธีการเล่นกันดั้มแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับ ว่ากันดั้มมันมีกี่เรื่องแล้ว มี model มากี่รุ่นแล้วนะครับ ที่นี่ก็มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำด้วยนะ แล้วก็ยังมาดูได้เลยว่ากันดั้มเนี่ยมันมีรุ่นอะไรบ้างสำหรับคนที่อยากจะศึกษาเริ่มเล่นกันดั้มใหม่ๆ ก็แนะนำให้ลองมาดูที่กันดั้ม base ได้ครับ ใครที่อยากเริ่มเล่นหรืออยากสะสมกันดั้มนะครับ ให้มาดูที่ตู้นี้เลย นี่คือรุ่นแต่ละรุ่นของกันดั้มกันพลานะครับ ว่ามีรุ่นอะไรบ้าง ก็ตั้งแต่ SD HG RG MG Perfect Grade จนไปถึง Mega Size นะครับ รายละเอียดบอกเอาไว้เลยชัดเจน เดี๋ยวจะพาไปดูกันวันนี้ไล่กันไปเลยตั้งแต่รุ่น SD ก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมไม่ใช่เซียนกันดั้มนะครับ เคยมี 2-3 ตัวตอนเด็กๆ แล้วมันก็หายไปหมดแล้ว แต่ทุกครั้งที่ผมเห็นร้านกันดั้มกันพลาเนี่ย ผมต้องหยุดดูทุกครั้งเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะตอนนี้ก็เหลือแค่1ตัวเองที่ ten cave ก็จะไม่สามารถอธิบายรายละเอียดได้ลึกๆนะครับ ก็เป็น basic ขั้นพื้นฐานของกันดั้มคร่าวๆแล้วกัน SD Gundam ก็คือ model ไซส์ขนาดเล็กที่สุดนะครับสำหรับมือใหม่เพิ่งเริ่มฝึกเล่นฝึกต่อกันดั้มนะครับ ก็จะน่ารักมากๆสำหรับ SD ราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับ อย่างเซตนี้ก็ 700 ตัวเดียวเดียวๆนี่ก็แค่ 300 บาทเท่านั้น สามารถลองซื้อมาฝึกต่อฝึกเล่นได้นะครับ เชื่อว่าหลายๆ คนเคยเล่นเคยมีแน่นอนสำหรับรุ่น SD เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปไกลมาก ผมเห็นแต่ละตัวนี่ผมยังว้าวเลย มันมีออปชั่นอุปกรณ์เสริมเยอะจริงๆ ตัวนี้ก็เท่มากๆครับ อย่างกับกันดั้มหงอคง <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกตัวอะไรเหมือนกันนะ SDW Heroes 300 บาทเท่านั้นเอง หลายๆ คนก็สะสมลาย SD นะครับ เก็บไว้หลายตัวเลยนะ ผมเห็นนะครับ ลายนี้ก็มีเยอะมากจริงๆ ไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆเลย ถ้าใครชอบก็ลองดูครับ เริ่มเล่นที่ SD ได้เลย เขาแนะนำว่าถ้าใครอยากลองเล่นต้องเล่น SD ก่อนนะครับ ตัวนี้กันดั้ม Zero 300รุ่นต่อไปก็คือรุ่น HG นะครับ ก็จะเป็นสเกลใหญ่ขึ้นมา ตามไปดูกันว่ามีแบบไหนกันบ้าง HG ก็ย่อมาจาก High Grade นะครับ เป็นกันดั้มสเกล1ต่อ 144 นะครับ ย่อส่วนขนาดลงมา 144 เท่า น่าจะเป็นสเกลของเล่นที่ย่อส่วนลงมามากที่สุดแล้วที่เคยเห็นนะครับ ราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อย เริ่มต้นที่ประมาณ 1,000 บาทสำหรับรุ่นนี้ ที่นี่ที่สังเกตดูก็จะมีรุ่น HG เยอะมากๆนะครับสำหรับ model กันดั้มกันพลา และนอกจาก model กันดั้มแล้วนะครับ เขาก็ยังมี model character อื่นๆ ในการ์ตูนกันดั้มด้วยนะ เช่นตัวนี้เป็นต้นโมโมคาพูไม่รู้ว่าคือตัวอะไรเหมือนกันไม่แน่ใจ ราคาอยู่ที่ 900 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ ราคามันก็ไม่ได้จะเสมอไปว่าจะต้องถึงพันนะครับ บางรุ่นก็ราคาไม่ถึงพันก็มีนะสำหรับ HG นะครับ ใครที่เล่น SD เก่งแล้วอยากพัฒนาฝีมือตัวเองนะก็ลองเล่น HG เป็นรุ่นต่อไปนะครับ และต่อมาครับกับรุ่น RG นะครับย่อมาจาก Real Grade นะครับสัดส่วนของมันอยู่ที่1ต่อ144 นะครับเท่ากับรุ่น HG เลย ความสูงของ 2 รุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณ 13 เซนติเมตรข้อแตกต่างหลักๆเลยก็คือ RG จะมีโครงด้านในนะครับจะมีจุดขยับเราสามารถขยับตัว model ได้แล้วก็รายละเอียดของรุ่น RG จะเยอะกว่าสมจริงมากกว่ารุ่น HG นะครับราคาก็จะสูงขึ้นตามปกติเลยจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทขึ้นไปนะครับ รุ่น RG นี่ก็เป็นรุ่นที่ผมดูแล้วก็น่าสะสมมากๆแอบเล็งไว้อยู่หลายตัวเหมือนกันเลยถ้าคิดว่าจะสะสมกันพลาอีกทีก็น่าจะเป็นรุ่น RG เนี่ยแหละ แต่ก็อีกแล้วนะครับแล้วแต่เราชอบเลยเราอยากจะเลือกสะสมเป็นลายเป็นรุ่นเก็บแต่ RG เก็บแต่ HG ก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่กำลังเราไหว บางคนก็สะสมทุกรุ่นเลย บางคนก็สะสมเฉพาะตัวที่ชอบแต่ละรุ่นนะครับ เอาที่เรามีความสุขอยากเล่นแบบไหนตามกำลังเรา ไม่เดือดร้อนใครก็เล่นไปครับ รุ่นต่อมาก็คือรุ่น MG นะครับ ย่อมาจาก Master Grade สัดส่วนของมันอยู่ที่ 1 ต่อ 100 นะครับ สเกลย่อมา 100 เท่าจากกันดั้มตัวจริง ความสูงของมันจะอยู่ที่ประมาณ 18 เซนติเมตรนะครับ MG มีโครงด้านในครับ สามารถจัดท่ามีจุดขยับได้ดีเลยสำหรับรุ่นนี้ แล้วเขาก็บอกว่ารุ่นนี้คือเกรดยอดนิยมของนักสะสมกันพลา ราคาของมันก็จะอยู่ประมาณ 2,000 2,000 กว่าบาทประมาณนี้เลยครับ พอๆกับ RG นะสำหรับ MG เดินดูไปเรื่อยๆ เจ้า MG 2 ตัวนี้กันดั้มวิงน่าโดนมากๆเลยครับ กันดั้มมีปีก ปีกมันสวยมากๆ บอกเลยว่าเกือบจัดแล้วนะ แต่ห้ามใจเอาไว้ก่อน มีอย่างหนึ่งเลยที่ผมชอบมากๆที่กันดั้ม base นะครับ เขาจัดตู้โชว์เอาไว้ได้สวยมากๆ แล้วก็สินค้านะครับ วางเรียงกันไว้เป็นหมวดหมู่ชัดเจน model display ตัวไหนอยู่บนตู้เขาก็จะวางสินค้าไว้ที่ชั้นด้านล่างเลย เราชอบตัวนี้เห็นในตู้ก็มองดูด้านล่าง สินค้าก็จะอยู่ข้างล่างเลย ถ้ามีของนะ ถ้ามันไม่มีก็แสดงว่าหมดแล้ว รุ่นต่อมาครับคือรุ่น PG Perfect Grade นะครับ สเกลคือ 1 ต่อ 60 ความสูงอยู่ที่ประมาณ 30 เซนติเมตรนะครับ เขาบอกว่ารุ่น Perfect Grade PG นี่คือที่สุดของกันพลา นอกจากโครงด้านในที่มีจุดขยับที่ดีแล้ว นิ้วสามารถขยับได้ทุกนิ้วด้วย แล้วก็รุ่น PG นี่ยังมีไฟด้วยนะครับ เช่นที่ดวงตาหรือว่าที่อก ก็เรียกว่าเจ๋งมากๆนะครับ แต่รุ่นนี้จะผลิตออกมาไม่เยอะไม่ครบทุกตัว จะมีเฉพาะตัวเด่นๆเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่น PG และอีกหนึ่งรุ่นครับกับรุ่น Mega Size Mega Size ก็คือ model สเกล 1 ต่อ 48 ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 38 เซนติเมตรนะครับ ก็จะเป็น model กันดั้มที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาทุกรุ่นเลยนะราคาก็จะสูงกว่ารุ่นอื่นๆหน่อยนึง แต่ถ้าเทียบตามสเกลแล้วก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีพวก non grade นะครับ เช่นพวกกันดั้มซีดกันดั้มซีดเดสตินีก็มีด้วย ลองแวะมาดูกันได้ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของกันดั้ม base ครับ กับรุ่น Limited ทั้งหลายที่หลายๆ คนรอดูกันอยู่ รุ่น Limited นี้จะมีจำหน่ายเฉพาะที่กันดั้ม base เท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น Clear Color นะครับ body ใส ๆ แบบนี้ สวยมากครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ อย่างตัวนี้ MG ราคาก็อยู่ที่ 1,800 บาทเท่านั้นเอง รุ่น SD ก็มีนะครับสำหรับ Limited ก็อยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ แต่จะบอกว่าต้องรีบมาจับจองกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่น Limited ที่ Gundam Base เห็นเขาว่าบางตัววางไว้แค่ 1 ชั่วโมงก็หมดแล้วนะครับ เพราะว่าคนต้องการมาก เพราะว่ามันเป็น Limited ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่าสะสมมากๆ ถ้าใครอยากสะสมแต่รุ่น Limited นี่ก็น่าสนใจจริงๆครับ แล้วเขาก็ยังมีตัวนี้ด้วยนะครับ จาก Gundam Factory yokohama นะครับ ย่อส่วนมาจาก yokohama เลย ถ้ามีโอกาสได้ไปอยากลองไปดูสักครั้งเหมือนกันกับกันดั้มตัวเป็นๆตัวเท่าของจริงขยับได้ด้วย และเดินมาเจออีกตู้หนึ่งก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับสำหรับกันดั้ม Metal Build นะครับ เหมือนว่าตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ หยิบกล่องขึ้นมาก็น้ำหนักหนักอยู่เลย น่าสนใจมากๆสำหรับ Metal Build Gundam นะครับ เกือบจัดแล้วแหละ แต่พอดูราคาแล้วก็แอบวิวเหมือนกัน 9,000 กว่าบาท นอกจาก model แล้วเขาก็ยังมีอุปกรณ์นะครับ เช่นขาตั้งหรือว่าพวกทีมต่างๆ เอาไว้เล่นกับกันดั้มจำหน่ายด้วยนะที่นี่ ใครมีโอกาสก็ลองแวะมาดูครับสยามเซ็นเตอร์ชั้น1นะครับ เปิดถาวรเลยนะ Gundam Base Thailand ก็มาดูได้มีคอลเลกชันใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับ เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบ toy tube พาไปชมไปดูร้านของเล่นแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสไปไหนอีกก็จะถ่ายเอามาฝากน้องๆทุกคนแบบนี้แหละนะครับ ใครมีที่ไหนอยากให้พี่พาไปดู พาไปชมแล้วก็ถ่ายคลิปมาแนะนำคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้ากับ Toy Tube ที่ DJ Ten Smith Channel